สวัสดีครับ ชาว BombCrypto นะฮะ อันนี้ EP 35 นะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นนะ EP ท้ายๆของ BombCrypto หรือยังนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ หลายคนก็คงทราบแล้วว่ามีการ nerf นะครับ ผู้เล่นเก่านะที่ ROI เกิน 200% เนี่ย nerf ไปอย่างแรงเลยเหลือ 5% หรือ 1% ผมไม่แน่ใจนะ ส่วนใครเข้าเกมไม่ได้ก็ให้เคลียร์ cache นะครับ ก็ไม่ได้เป็นการชักชวนแนะนำให้ลงทุนนะ ต้องศึกษาและตัดสินใจให้ดีนะครับ ครับมาติดตามดูราคากราฟนะ ตั้งแต่ช่วงเท่าไหร่ฮะ ปลายเดือนมกราเนาะ ราคาก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามีการ nerf นะครับนะ แล้วก็มีการหยุด หรือว่า dev ไปตรุษจีนใช่ไหมฮะ ก็มีราคาก็ขึ้นมาช่วงหนึ่งตอนนี้น่าจะมีการประกาศหรือเปล่าว่าอาจจะเริ่มทำเป็นพวก mobile จะมี reskill แล้วนะครับ แล้วก็แต่ก็มีการ nerf นะครับ แล้วก็เริ่มมีการ nerf แรงขึ้นมากนะครับ ก็ราคาก็ตกลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 0.4 นะครับ ซึ่งการ nerf เนี่ยก็จะมีผลให้ผู้เล่นเก่านั้นนะฮะขุดเหรียญออกมาได้น้อยนะ ก็จะมีบางกลุ่มก็เป็นสายเทรดนะครับ ก็มีการช้อนซื้อเพื่อเก็งกำไรนะฮะก็แล้วแต่นะครับ หรือบางคนก็คิดว่านะฮะถ้าลงทุนตรงนี้นะครับ ก็ 10 ตัวก็แค่ 40 เหรียญนะฮะตัวละ 4 เหรียญ15 ตัวก็ 60 เหรียญนะครับประมาณไม่เกิน 2,000 นะก็เลยยังมีผู้เล่นเข้ามานะครับ 2,000 บาทนะก็เลยมีผู้เล่นเข้ามานะ ก็ราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ก็นะเพราะว่าการ nerf เนี่ยนะฮะหรือว่าถ้าพวกสายเทรดนะครับ ถ้าช้อนซื้อไว้ 0.4 นะ ตอนนี้ก็ราคาก็เกือบขึ้นมาเกือบเป็น 2 เท่าแล้วนะฮะเนี่ยนะก็นะครับ ก็ยังมีสายเทรดที่เขาคิดว่ามันมีจังหวะที่จะเล่นรอบได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ โอเค ก็สำหรับข่าวสารข่าวคราวก็ตามได้ใน Telegram นะครับ ตัวนี้เขาก็บอกว่านะครับ ถ้าเกิด user ที่มี ROI มากกว่า 200% นะครับ ทีมก็จะนะครับอาจจะมีการเพิ่ม reward หรือว่า buff reward นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับอาจจะพิจารณาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขานะครับ buff มาเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการอัปเดต จะมีพวกอะไรนะฮะ มีเรื่องของการ reskill ต่างๆนะครับนี่นะฮะฟีเจอร์ใหม่ก็อาจจะมีพวกนี้นะครับ reskill นะครับ ก็ถ้าเราใช้เหรียญ BCOIN นะครับ ก็อาจจะสุ่มนะ reset skill เป็นอันใหม่นะครับ เปลี่ยน skin นะครับใส่ชุดได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นการ burn เหรียญนะ แล้วก็จะมีการพัฒนาบน mobile นะครับ ให้เล่นได้ง่ายขึ้นอย่างนี้นะก็ อันนี้ก็เป็น ที่เขานะครับ ออกฟีเจอร์ออกมานะครับ เพื่อช่วยพยุงเหรียญนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะมีการ buff เหรอฮะมีโอกาสที่จะมีการ buff เหรอครับ นี่ก็เป็นนอกจากนี้นะครับ สัปดาห์หน้านะจะมี skill reset จะมาแล้วนะแล้วก็จะมี story mode นะครับ เล่นเพื่อสนุกสนุกเฉยๆนะครับ อาจจะต้องใช้ BCOIN หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เล่นแล้วไม่ได้รางวัลนะ เล่นสนุกสนุก นะครับ Play for fun นะ burn เหรียญเต็มที่นะครับ เพราะว่า นะฮะ ก็นะ ลองดูนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เข้าเกมแล้วกันนะครับ ก็ไปที่แอปจุด bombcrypto.io นะครับ ก็ เดี๋ยวผมปิด Telegram ก่อนนะ โอเคนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ เราก็ต้องทำการเคลียร์ cache นะครับ ไปที่ setting ใช่ไหมฮะ setting รอสักครู่นะครับแล้วก็ ทุกครั้งที่มีการนะครับ ก็ไปที่ privacy ตรงนี้ฮะ ตรง privacy นะครับ แล้วก็ clear browser data ซึ่งเราควรจะเคลียร์ all time นะ เคลียร์ทุกอย่างเลยนะครับ site setting ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เสียงเสริงมันก็จะเซตนะครับ ก็เคลียร์หมดเลย นะฮะ อย่าลืมว่าเราเลือก all time นะตรงนี้นะครับ ตลอดเวลาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ทุกช่วงเวลาเลยนะฮะก็เคลียร์ตลอดเลย นะครับ ถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยบางทีก็ต้องนะเสร็จแล้วนะครับ ต้องปิดเบราว์เซอร์แล้วเปิดใหม่นะ แต่ของผมก็ มันไม่จำเป็นนะ มันได้อยู่นะครับ นี่ก็รอเคลียร์ก่อน นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะฮะเราก็ต้องนะ ล็อกอิน MetaMask ก่อนนะครับ เปิด MetaMask ขึ้นมาเพื่อล็อกอินใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ เลือกหมายเลขกระเป๋าใส่รหัสให้เรียบร้อย นะฮะโอเคนี้ล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันเคลียร์ cache แป๊บหนึ่งนะ บังเอิญว่าเคลียร์ ให้มันเคลียร์เยอะนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์ cache เรียบร้อยแล้วก็ โอเคนะตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชัน30 นะครับเราก็ refresh อีกทีหนึ่งก็ได้นะเพื่อความชัวร์นะครับ หรือ Ctrl F5 นะฮะมันก็จะได้นะครับโหลด ใหม่นะครับ อันนี้เราทั้งเคลียร์ cache ทั้งล้างข้อมูลทุกอย่างหมดนะฮะ ประวัติต่างๆ ลบออกหมดเลย โอเคนะครับ ก็ นะเราก็ทำการกด connect นะฮะซึ่งแล้วเราก็ถ้าเราจะให้มันเร็วๆเราก็อาจจะ ย่อหน้านี้นะครับหรือว่า ไม่ต้องย่อก็ได้นะฮะทีนี้ก็จะรอ sign in นะฮะ ถ้าผมเปิดหลายๆจอผมก็จะย่อให้เหลือ MetaMask อย่างเดียวนะครับ จะได้ไม่เปลือง CPU จะได้มา ทำงาน MetaMask ตรงนี้ก็กด sign in ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องเข้าไปตั้งค่าปิดเสียงหน่อยนะ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์เพลงอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ของผมเนี่ยนะครับตอนนี้นะก็ วันหนึ่งมัน ประมาณ 0.1 เองนะฮะตอนนี้ก็ต้องรออีกประมาณ ปีหนึ่งครับ ถึงจะเคลมได้นะฮะเนี่ยนะ ก็ลองดูนะครับเนี่ยนะ ลองไปดู Adventure Mode นะตอนนี้นะครับตัว Legend เนี่ย ได้แค่ 0.04 ถ้าด่านเก่านี่ 0.02 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัว Super Rare แล้วกันเนาะเล่นด่านเก่าไปนะครับ เล่นด่านเก่านี่ก็ ไปเล่นด่านไหนก็ได้เท่ากันนะครับเนี่ยด่านเก่าก็ได้เท่ากันประมาณ 0.1 กว่าๆนะครับผมก็จะไปเล่น ด่านและ World แรกแล้วกันนะนี่นะฮะ เอาตัว นะตัวนี้นะครับได้เท่ากันนะ 0.018 นะฮะเท่ากันไหมเอ่ยเท่ากันนะ ฮะ 0.018 นะครับก็ไปเลือกเล่นด่านง่ายๆนะเล่นให้ดูนะครับ เอาด่านง่ายๆก็อันนี้ผมเดินทะลุได้ก็ แต่ว่าเรานะครับ นี่ก็ ค่อยๆวางแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีระเบิดเราเดินทะลุก็จะง่ายหน่อยนะฮะ เดินมาหลบครับ ไม่โดน ก็มาระเบิดนะฮะตรงนี้นะครับ ประตูนะ ระเบิดทีเดียวนะครับถ้าระเบิดซ้ำมันก็จะมี monster ออกมา ได้เท่าไหร่ฮะ 0.018 โอเค นี่ก็มาดูบอสนะครับด่านนี้นะน่าจะเป็นบอสนะผมก็ยังไม่เคย นะเล่นนะ เล่นบอสด่านแรกนี่ก็กว่าจะชนะนะครับ เพราะว่ามันยากอยู่นะฮะก็ค่อยๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองดูซิว่า จะมาประมาณแบบไหน โอ้ประตูอยู่ตรงนั้นอีก ทำไมไม่มีอะไร มาเลยครับ อ๋อโอ้ย เหรอถ้ามัน อุ๊ย แต่ระเบิดมันสั้นเนาะ ก็ตรงนี้ก็ประมาณแบบนี้นะครับแล้วก็ น่าจะ ได้อยู่นะ รอ นะครับแค่อย่าไประเบิดตรงประตูก็พอครับ อันนี้ก็ โดนเหรอฮะ นั้นหลบก็หลบระเบิดแบบนี้ครับก็หลบไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ อ้าวทำไม นะฮะเราไม่ได้ระเบิดประตูนะครับแต่ว่ามันก็ มีพวกนี้ออกมา นี่ก็แย่เลยว่ะ เรียบร้อยนะครับ ยากอยู่นะฮะประมาณนี้ครับ แล้วก็กุญแจก็ ลดไปนะก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ ก็เล่นสนุกสนุกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันครับ